สวัสดีค่ะปูเป้ KRK PROPERTY นะคะ วันนี้ค่ะจะพามาดูบ้านนะคะ ตอนนี้อยู่ภูเก็ตแล้วนะคะ ก็บ้านหลังนี้นะคะ มีพื้นที่เยอะมากๆเลยนะคะ มีสวนด้านซ้ายมือเต็มทั้งตั้งแต่หน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านจนถึงหลังบ้านเลยนะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ แล้วก็นะคะล้อมรอบด้วยอะไรนะคะ กระจกค่ะกระจกทั้งบ้านเลยนะคะ แล้วก็อยู่แบบร่มรื่นมากๆเลยนะคะบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้าน2ชั้นนะคะ บ้าน2ชั้น แล้วก็นะคะนี่ค่ะปูกระเบื้องสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นบ้านในโครงการ Land and House ค่ะ แล้วก็เราก็ติดขอบบัวที่เป็นขอบเป็นแบบไม้นะคะ ทั้งขอบพื้นแล้วขอบด้านบนด้วยนะคะ คือให้อารมณ์ที่สวยงามหรูหรามากๆเลยนะคะ ใครที่นะคะ กำลังมองหาบ้าน2ชั้น3ห้องนอน3ห้องนอนฟังไม่ผิด3ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะ พื้นปูด้วยไม้ด้านบนนะคะ เป็นปาเก้หรูหราสุดๆไปเลยนะคะ อันนี้ค่ะจะเป็นโซนด้านล่างเดี๋ยวเราอธิบายข้างล่างก่อนนะคะ ส่วนเข้ามาข้างในค่ะ เราก็จะมาเจอเดี๋ยวนะเริ่มจากข้างหน้าก่อนนะคะ ข้างหน้าค่ะนี่เป็นหน้าบ้านของเรานะคะ ก็จะเป็นโถงขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ปูด้วยกระเบื้องลายโมเสกสวยงามตัดกับขอบพื้น สีจะเป็นสีคล้ายๆเขียวอ่อนๆนะคะ อ่อนอ่อนแบบธรรมชาติเลยนะคะ แล้วตัดกับขอบสีเขียวเข้มๆแล้วก็เป็นสีครีมนะคะ ให้อารมณ์ที่หรูหราสวยงามสุดๆไปเลยนะคะ ใครที่อยากที่จะ ติด chandelier ตรงกลางก็มีนะคะ เพราะว่าจะมีจุกรอไว้แล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะ ส่วนด้านขวากับซ้ายก็จะมีโคมให้แล้วนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามจริงๆเลยอะนี่นะคะ พื้นที่นะคะ จะเป็นกระจกรอบๆแบบนี้นะคะ เข้ามาข้างในนี่จะให้อารมณ์ที่สวยงามสุดๆไปเลยนะคะหรูหราเหมาะกับ ไลฟ์สไตล์ที่นะคะ เราต้องการพักผ่อนนะคะ แล้วก็เป็นโครงการที่มีพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ มีทั้งสวนสาธารณะขนาดใหญ่ในโครงการเลยนะคะ มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ ก็ไม่ต้องออกไปสวนสาธารณะที่ไหนแล้วนะ เพราะว่าโครงการที่นี่จบครบที่เดียวเลยนะคะ ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะ แล้วก็นี่จะเป็นบ้าน2ชั้น2ห้องนอนเอ้ยไม่ใช่3ห้องนอนเลยไม่ใช่2 3ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็ปูด้วยกระเบื้องสีเขียวแบบเขียวธรรมชาตินะคะ ให้อารมณ์ที่เข้ากับ ตอนนี้เราอยู่เกาะนะคะ อยู่เกาะภูเก็ตค่ะ ให้อารมณ์ที่เป็นธรรมชาติเป็นสีเขียวเป็นเข้ากับ ทะเลอะไรเงี้ยนะคะ ก็สวยสุดๆเลยนะคะ ส่วนเข้ามาฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้เราก็สามารถนะคะทำเป็นเคาน์เตอร์ครัวก็ได้นะคะ หรือว่าเราก็สามารถตั้งเป็นโต๊ะ รับประทานอาหารก็ได้ค่ะ มีพื้นที่ตรงที่เป็นเคาน์เตอร์ที่เก็บของด้านบนด้วยนะคะนี่ค่ะ ที่เก็บของแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์ไฟนะคะ นี่ค่ะ เบรกเกอร์ไฟนะคะ ทั้งหมดทั้งชั้น2และชั้น1นะคะ ตอนนี้นะคะ นี่ค่ะเข้ามาข้างในนะคะ ด้านล่างเนี่ยอธิบายไม่เสร็จนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีนะคะ อันนี้จะเป็นห้องครัวขนาดใหญ่นะคะ ด้านซ้ายมือของเรานี่นะคะ ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานค่ะ ก็สามารถตั้งล้างจานอะไรได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีหน้าต่างนะคะ ด้วยนะคะระบายอากาศค่ะ นี่จะเป็น ด้านในของห้องครัวนะคะ ใครที่ชอบทำครัวนะคะ ก็ห้องนี้ก็เหมาะสุดๆไปเลยนะคะ ก็พื้นที่จุใจแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็สามารถทำเป็นเตาอบอะไรได้นะคะ คือคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเข้ามานะคะ ข้างบนค่ะ ข้างบนเดี๋ยวเราจะมาเซอร์ไพรส์กันนะคะ ข้างบนของเรานี่ค่ะ นี่ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็จะมีช่องแสงหน้าต่างใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัดด้วยขอบไม้ค่ะ ตัดด้วยขอบไม้นะคะ จะเห็นว่านี่ค่ะ ไม้ของเรานะคะ ก็จะทาเป็นสีไม้เป็นสักแดงนะคะ ทาเป็นสีนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาด้านบนค่ะ ด้านบนนี้นะคะ ก็จะมีห้องนอนใหญ่ค่ะ1ห้องนอน แล้วห้องนอนขนาดปกติอีก2ห้องนอนเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนใหญ่ก่อน ห้องนอนใหญ่เนี่ยคือแบบใหญ่จุใจ ปูด้วยปาเก้แบบโอ้โหจัดเต็ม ไม่รู้จะเต็มไปไหนแล้วนะคะ คือ คุ้มสุดๆ ไปเลยเหมาะกับ ลูกค้าที่ต้องการความหรูหรานะคะ ต้องการชมวิวภูเขาค่ะ นี่ค่ะนี่ก็จะเป็นวิวภูเขาที่เป็นห้องนอนใหญ่ของเรานะคะ ก็จะเห็นวิวภูเขาแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะจุใจสุดๆไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นวิวภูเขานะคะ ก็ขับรถไปนิดเดียวนะคะ ก็จะถึงชายหาดแล้วนะคะ ก็จะถึงทะเลแล้วนะคะนี่ค่ะ โอ้โหสวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวฝั่งกระจกด้านนี้นะคะ กระจกด้านนี้ของเราค่ะ ก็จะเห็นอะไร เห็น Big Buddha ค่ะ เห็นพระพุทธรูปนะคะ ที่เป็น นี่นะคะเห็น Big Buddha ไหมตรงนั้นค่ะ ก็เป็นทำเลที่ดีมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ ถ้าจะซูมนะคะ ก็จะเห็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่นะคะ Big Buddha ของชาวภูเก็ตนะคะ เราก็จะเห็นจากห้องนอนห้องใหญ่ห้องนี้เลยนะคะ คือไม่มีห้องไหนแล้วนะคะ ที่จะเห็น Big Buddha นะคะ ได้ดีขนาดบ้านหลังนี้แล้วนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะโอ้โหอันนี้ก็จะเป็นที่นอนใหม่แต่จริงๆไม่เห็นใหม่ไม่ใหม่ก็เห็นไหมเนี่ยค่ะ ก็จะยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะ ก็ยังใหม่เลยยังไม่ได้ใช้งานเลยนะคะนี่ค่ะ ก็จะมีกระจกล้อมรอบนะคะ ให้เห็นธรรมชาติด้านซ้ายขวานะคะ หน้าหลังคือมีกระจกทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งบ้านเลยนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งค่ะเราก็จะมีที่นอนให้ใหม่ๆให้อีก2ผืนนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะมีกระจกนะคะ ด้านซ้ายด้านขวาก็คือสามารถ take view ภูเขาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเปิดให้ชมก่อนนะคะว่าวิวภูเขาของเราจะเป็นแบบไหนนะคะ นี่ค่ะก็สามารถเห็นวิวภูเขาได้นะคะ คือจากทุกห้องนอนเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นก็จะมีหน้าต่างด้วยนะคะ นี่กระจกของเราก็จะปูปาเก้นะคะ สวยงามแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นพื้นไม้ค่ะ โอ้โห ได้อารมณ์ที่หรูหราคลาสสิกสุดๆไปเลยนะคะ นี่ก็จะเป็น โอ้โห สีแดงนะคะ แดงน้ำตาลค่ะ ส่วนห้องมาอีกห้องนอนนึงค่ะ ยังไม่จบนะคะ ห้องนอนนี้แบบ โอ้โห ห้องนอนนี้มีแอร์ด้วยนะคะ แล้วก็มีหน้าต่างให้สองฝั่งเหมือนกันนะคะ เหมือนห้องเมื่อกี้นะคะ ห้องนี้นะคะ เราสามารถ take view ธรรมชาติข้างๆห้องเราได้นะคะ ข้างๆที่เป็นด้านฝั่งซ้ายมือนี่ค่ะ ก็จะเป็นสวนบ้านเรานะคะ ก็สามารถ take view สวนบ้านตัวเองได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะสองห้องนอนแรกนะคะ ก็เราจะ take view นะคะ ของเป็นมุมภูเขาค่ะ ที่ตอนนี้อยู่ตรงหมู่บ้านแลนด์แอนด์เฮาส์พาร์คนะคะ ตรงตำบลฉลองนะคะ อยู่ใกล้วัดฉลองนิดเดียวเองนะคะ แล้วก็สามารถเดินทางไป สักการะ Big Buddha ได้นะคะ หรือว่าเราก็ enjoy ธรรมชาตินะคะ ในที่เป็นภูเขาน้ำตก หรือว่าจะเป็นพวก อะไรนะ พวกชายหาดชายทะเลอะไรเงี้ยค่ะหมู่เกาะโอ้โห คุ้มสุดๆไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำของเราค่ะ ห้องน้ำเนี่ยก็มันดีตรงไหนนะคะ คือเปิดได้สองฝั่งค่ะ คือเราสามารถเปิดจากด้านหน้านะคะ เราขึ้นบันไดเข้ามา ขึ้นบันไดมาเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็สามารถเปิดบันไดตรงนี้ เปิดประตูมาห้องน้ำตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็เราอยู่ห้องนอนใหญ่ค่ะ ห้องนอนใหญ่ของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ ห้องนอนใหญ่เราอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำจะอยู่ฝั่งขวามือนะคะ นี่จะเป็นทางเข้าประตูห้องเรานะคะ นี่ค่ะ สามารถเปิดประตูได้สองฝั่งเลยนะคะ ออกแบบดีไซน์ได้แบบหรูหราสุดๆ match กับไลฟ์สไตล์ชีวิตที่ลงตัวสุดๆไปเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะมี เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นให้2ตัวนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ ที่นอนใหม่ๆให้อีก2ตัวนะคะ โอ้โห คุ้มสุดๆไปเลยนะคะ ใครพลาดห้องนี้ไปไม่ใช่พลาดห้อง ใครพลา บ้านหลังนี้ไปนี่ถือว่าพลาดที่สุดในชีวิตนะคะ เพราะอะไรนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูสวนสาธารณะขนาดใหญ่ของแลนด์เฮาส์กันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตนะคะ อัปโหลดนะคะคลิปวิดีโอนี้นะคะอยู่ใน YouTube KRK Property นะคะ เดี๋ยวเรากลับไปดูด้านล่างอีกรอบหนึ่งนะคะ ด้านล่างนะคะ ว่ามีพื้นที่ ออกไปด้านนอกค่ะจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะคะ นี่ค่ะ นี่เรา take view จากด้านตรง ชั้น2ลงมานะคะ นี่ค่ะ โอ้โห หน้าต่างครบทุกบานเลยนะคะ แล้วก็ล้อมรอบด้วยธรรมชาติสุดๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราออกมาดูด้านหลังเพราะว่าเรายังอธิบายไม่จบนะคะ โอ้โห มีพื้นที่ด้านหลังให้ด้วยนะปูกระเบื้องลายหินแบบ โอ้ย match กับธรรมชาติมากเลยนะคะ นี่ค่ะ มีหลอดไฟให้2ดวงนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห เราสามารถตั้งเครื่องซักผ้าแบบใหญ่ๆจุใจแบบได้เลยนะคะ ยังไม่จบ ด้านหลังนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยสามารถนั่งเล่นนั่ง ได้แบบ นันทนาการได้แบบสุดๆไปเลยนะคะ เพราะว่านะคะมีพื้นที่แบบเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ปูกระเบื้องตั้งแต่ด้านหลัง ตรงที่เป็นที่จะเข้าไปในบ้านของเรานะคะ นี่ค่ะบ้านตัวนี้เป็นโซนห้องครัวแล้วก็ห้องรับแขกนะคะ นี่เป็นโซนด้านหลังค่ะ คือปูกระเบื้องแบบจัดเต็มแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็หลอดไฟให้2ดวงแบบนี้ค่ะ แล้วส่วนด้านนอกสามารถจอดรถยนต์ได้1คันนะคะ แล้วก็จะมี ส่วนที่ เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวออกมาให้ดูนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านของเราก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราด้านซ้ายมือก็จะเป็นสวนนะคะ ถ้า เดี๋ยวเราต้องมาตัดต้นไม้นิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ได้มาบ้านหลายวันแล้วนะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะเป็นด้านหน้าบ้านของเรานะคะ หน้าบ้านของเรานี่ค่ะ ที่บอกว่ามันจะ take view นะคะ คือ นี่ค่ะ เห็นไหม ก็จะมีต้นไม้ใบไม้นะคะ แล้วก็จะมีหน้าต่างนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าบ้านของเรานะคะ นี่ค่ะ แบบธรรมชาติสุดไปเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นเพื่อนบ้านเรานะคะ ก็ถนนกว้างมากๆเลยนะคะ ถนนที่ทางเข้าโครงการก็4เลนนะคะ คือแบบใหญ่มากๆเลยนะคะ ขนาดถนนข้างในที่เป็นถนนในข้างในของเราเนี่ยนะคะ ก็คือประมาณ2เลนนะคะ เรา2เลนนี่2เลนใหญ่มากๆเลยนะคะ จะเห็นว่ารถดิฉันมันก็จะแบบก็ใหญ่อยู่แล้วนะ แต่ว่าอันนี้คือยังมีพื้นที่เหลือด้านซ้ายมือนะคะ โอ้โห แบบสุดๆไปเลยนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ เดี๋ยว ปูเป้อัพโหลดคลิปวิดีโอนี้นะคะ อยู่ใน YouTube KRK Property นะคะ ใครสนใจบ้านหลังนี้นะ ราคาขายนะคะ ราคาขายเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราอัปเดตกันให้อีกทีนะคะ เดี๋ยวคิดราคาไม่ออกแล้ว เพราะว่า โอ้โห ให้คุ้มมากๆเลยนะคะ อยู่ในทำเลทองของภูเก็ตด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ